ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผู้ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะฮะสำหรับคลิปนี้นะเดี๋ยววันนี้จะมาทำการสุ่มนะครับสำหรับกิจกรรมใหม่ของ True Money Wallet นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 ธันวาแล้วแหละนะทุกคนแต่ผมไม่ได้ทำคลิปนะครับตัวนี้นะฮะสำหรับใครที่ทำการกดคลิกมาตรงหน้าโปรไฟล์นะทุกคนหรือหน้าหลักตรงนี้เรียบร้อยนะทุกคนสังเกตนะครับเลื่อนลงมาด้านล่างนะทุกคนด้านล่างสุดเลยนะครับตรงกิจกรรมลุ้นรางวัลนะครับจะมีคำว่าหยุดเวลาล่าเลขเด็ดอยู่นะครับให้เพื่อนทำการกดคลิกเข้าไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับจะเจอรางวัลนะครับเลข 99 รับ 500 บาทนะครับเลขอื่นๆรับ 20 บาทแล้วก็เลขเบิ้ลจะได้รับอยู่ที่ 50 บาทนะครับประมาณนี้นะทุกคนนี่ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะทุกคนว่าเหมาะกับสายไหนนะทุกคนถ้าเราทำการเล่นแล้วเราจะได้รับเงินคืนหรือเปล่าหรือจะเป็นกิจกรรมแบบไหนนะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าจะสามารถรับได้ไหมนะทุกคนตัวนี้นะครับก็จะเป็นหมวดรายการนะครับทุกคนถ้าเพื่อนๆทำการสุ่มได้เลข 99 นะครับก็จะได้รับอยู่ที่ 500 บาทนะครับถ้าได้เลขเบิ้ลนะ 00 11 22 33 44 55 66 77 88 แบบนี้นะครับเพื่อนๆจะได้รับ 50 บาทนะทุกคนแล้วก็ถ้าได้เลขอื่นนะครับเพื่อนๆจะได้รับอยู่ที่ 20 บาทเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่าเราจะสามารถสุ่มได้เท่าไหร่กันนะทุกคนออกเกณฑ์ฮะทุกคนก็ทำการกดคลิกเล่นเกมกันเลยนะ จะเจอตรงนี้นะทุกคนหยุด เลขให้ตรงจังหวะนะทุกคนแล้วก็รับสิทธิ์รับเงินคืนเมื่อช็อปคูปองบน ช็อปรีเวิร์สเนี่ยทุกคนไม่รู้ว่าเราต้องทำยังไงต่อถ้าเราทำการสุ่มได้โอเคทำการสุ่มไปก่อนแล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวอธิบายทีหลังนะมาดูกันว่าจะสามารถสุ่มได้เท่าไหร่กันทุกคน ตอนนี้นะครับเราก็เข้าสู่หน้ากิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็ให้เรานะครับสังเกตดูนะทุกคนจะมีคำว่าหยุดเวลาอยู่นะทุกคนเพื่อนๆต้องเล็งให้ถูกด้วยนะมาลุ้นกันว่าเราจะสามารถสุ่มได้เท่าไหร่นะ อ่ะมาสุ่ม จากที่เราได้ทำการสุ่มไปแล้วนะทุกคนเราได้เลขอยู่ที่34ทุกคนโอ้โหได้รับอยู่ที่20 บาทนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะทุกคนว่าเราต้องทำยังไงต่อนะตัวนี้นะครับเขาจะเขียนบอกว่ายินดีด้วยคุณได้รับสิทธิ์เงินคืนนะครับเมื่อซื้อคูปองสำเร็จนะทุกคนตัวนี้นะครับสำหรับเงินคืนนะทุกคนเพียงซื้อดิสนะทุกคน1สตางค์นะทุกคนหรือคูปองอย่างน้อย30 บาทอ่ะทำการกดคลิกซื้อลองดูแล้วกันนะทุกคนว่าเราจะได้รับเงินคืนเท่าไหร่กันนะทุกคนจะคุ้มไหมนะมาดูกันดิส1สตางค์ตรงนี้นะครับเอาเป็นตัวไหนดี เอาตัวที่ใช้บ่อยๆทุกคน เดี๋ยวนะกดออกก่อน เอาตัวไหนเอาตัวไหน นี่เอาตัวนี้ละกันเอา1สตางค์นะครับของโลตัสนะทุกคนของโลตัสนะก็ทำการกดอนุญาตนะครับ ตัวนี้นะครับก็ให้เรานะครับกดคลิกออกนะทุกคนมาดูกันว่าจะสามารถรับได้ไหมนะทุกคนสำหรับดีนเงินคืนนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราต้องทำการซื้อกันก่อนนะพอดีว่าเรายังไม่ได้ทำการซื้อเลย อ่ะนี่ตรงนี้นะก่อนอื่นนะครับให้เพื่อนนะครับทำการกดคลิกซื้อคูปองนะซื้อคูปองตอนนี้นะทุกคนนี่กดคลิกตรงนี้นะครับ โอ้โหยังไม่ได้เป็นสมาชิกเลยเนี่ย ก็ให้เพื่อนทำการกดคลิกยืนยันการสมัครนะทุกคนเดี๋ยวเราเลือกเพศกันก่อนนะเอาเพศชายและกันนะ โอเคนะครับเราได้ทำการสมัครเรียบร้อยนะทุกคนเดี๋ยวเราทำการซื้อคูปองกันนะว่าเราจะได้รับเงินคืนอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะทำการกดจ่ายไปก่อนนะครับ 0.01 สตางค์นะครับกดคลิกกลับนะ กดคลิกออกกันก่อนนะทุกคนมาดูที่หยุดเวลาของเรากันนะทุกคนว่าเราจะสามารถรับได้ไหมทุกคนหลังจากที่ผมได้หาข้อมูลไปสักพักนะทุกคนตัวนี้นะครับให้เพื่อนเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้จะอยู่ในขั้นตอนที่2และที่3นะครับขั้นตอนที่2นะครับเขาเขียนบอกว่าผู้ใช้งานจะได้รับสิทธิ์ในการรับเงินคืนโดยจำนวนเงินจะขึ้นอยู่กับตัวเลขที่เราสุ่มได้นะพอดีว่าผมสุ่มได้20 บาทนะครับตัวนี้ผมก็จะได้รับเงิน20 บาทนะครับแต่นะทุกคน รับเงินคืนเมื่อซื้อดีท1สตางค์นะครับเราได้ซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคนซื้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะขั้นตอนต่อไปนะครับสังเกตตัวด้านล่างนะครับผู้ใช้งานจะได้รับเงินคืนภายใน7วันนะครับหลังจากการซื้อคูปองหรือดิส1บาทนะครับตรงนี้นะครับถ้าเราทำการซื้อดิสนะครับเรารอประมาณ7วันนะทุกคนตัวนี้นะ ก็สามารถรับเงินคืนได้อยู่ที่20 บาทนะครับถ้าใครสุ่มได้50 บาทก็รอรับ50 บาทเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตอีกทีแล้วกันว่าจะสามารถรับได้ไหมนะทุกคนต้องรอถึง7วันนู่นแหละกว่าจะสามารถทำการรับได้นะทุกคนสำหรับใครที่อยากรับนะทุกคนก็รอรับได้เลยเดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีแล้วกันนะทุกคนว่าจะสามารถรับได้หรือเปล่ากิจกรรมนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมลืมบอกนะกิจกรรมนี้นะครับจะเริ่มวันที่14 ธันวาจนถึงวันที่31 ธันวานะสำหรับใครที่ยังไม่สุ่มลองไปสุ่มดูได้นะทุกคนโอเคถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะทุกคนหรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ